สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้อากาศดีมากเลยนะคะเดี๋ยวแม่ Namthip จะพาเพื่อนๆไปเก็บต้นผักเสี้ยนอีกนะคะรอบนี้ก็เป็นรอบที่3แล้วค่ะก่อนที่เขาจะแก่และออกดอกหมดเนาะไปค่ะตามแม่ Namthip ไปเก็บต้นผักเสี้ยนมาดองกันเลยจ้า
มาเก็บ3รอบแล้วเพราะความอร่อยนะคะ ก็เลยได้มารอบที่3นะคะ เดี๋ยวก็จะเก็บผักเสี้ยนเอาไปดองเพิ่มนะคะ คราวที่แล้วดองไม่พอทานค่ะกำลังงามๆเลยนะ งามมากค่ะ
ผัก ลั่นเปาะดีจังเลยนะคะ
นี่ค่ะ ยอดอวบๆงามๆเลยนะคะ อันนี้ก็ผักเสี้ยนเนาะนี่งามๆเลย ก่อนที่เราจะเอาไปดองนะคะเราก็จะล้างทำความสะอาดก่อนนะ แม่ Namthip จะล้างหลายๆน้ำเลยนะคะล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปแช่น้ำเกลือทิ้งไว้1คืนนะคะ พอล้างสะอาดดีแล้วเราก็จะเอามาใส่หม้อก็เอาน้ำเกลือแช่ไว้1คืนนะคะ เราก็จะมาทำน้ำเกลือนะคะแช่ไว้1คืนนะ พอเกลือละลายดีแล้วเดี๋ยวเราจะไปเทใส่ในผักเสี้ยนนะคะ นี่ก็เป็นผักเสี้ยนที่เราล้างน้ำดีแล้วนะคะเราก็จะมาเทน้ำเกลือ ลงไปนะคะ เราก็เอาน้ำใส่ไปในหม้อเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวหาอะไรทับไว้นิดนึงเนาะเนี่ยค่ะในน้ำเกลือ1คืนนะคะเพื่อที่จะให้ผักเสี้ยนเขาอ่อนตัวลงจะได้ดองง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาฝานะคะฝาเขาทับ เนี่ยค่ะปิดทับไว้เนาะ อันนี้ก็เป็นน้ำนะคะแม่ Namthip ก็จะต้มน้ำ เราก็จะใส่ น้ำตาลลงไปนะคะน้ำต้มเกลือกับน้ำตาลนะคะ เนี่ยค่ะเราก็จะต้มเกลือกับน้ำตาล ให้เดือดเลยนะแล้วก็พักทิ้งไว้นะคะ พอน้ำเขา เริ่มอุ่นดีแล้วค่อยเอามาใส่ในผักเสี้ยนนะคะ แล้วแม่ Namthip ก็จะใส่น้ำส้มไป1กระบวยนะคะ ผักดองของเราจะได้ไม่เสียแล้วก็ไม่ขึ้นฟองนะ เราก็จะปล่อยให้เขาเดือดนะคะแล้วก็ปิดไฟแล้วเราก็ชิมรสดูนะคะ ว่ารสชาติเราพอใจหรือยังเค็มพอหรือยังนะคะ หรือว่าจะตัดน้ำตาลเพิ่มถ้าเราชอบหวานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สำหรับแม่ Namthip รสชาติพอดีแล้วเนาะ เขาถือว่าเขาเดือดแล้วนะเราก็จะปิดไฟเลยค่ะ ก็ปิดไฟเลยนะคะ แล้วก็พักทิ้งไว้ให้เย็นกว่านี้หน่อยนะเพราะว่านี้จะร้อนไปนะคะ Namthip ก็พักเขาทิ้งไว้นะคะให้เขาเย็นกว่านี้หน่อยเนาะค่อยเอาไปเทใส่ในผักเสี้ยนนะคะเดี๋ยวเราไปล้าง น้ำเกลือออกจากผักเสี้ยนกันค่ะนี่ก็เป็นผักเสี้ยนที่เราแช่น้ำเกลือค้างคืนไว้นะคะ เนี่ยค่ะเราก็จะเอาแช่น้ำเกลือไว้1คืนนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอามาล้างน้ำเกลือออกนะคะ เนี่ยค่ะเขาก็สลดแล้วเนาะไม่ต้องเอาไปตากแดดนะคะ แล้วก็ช่วยดับกลิ่นของเขาได้ดีมากกลิ่นเขาจะคล้ายๆกับกระเทียมนะคะจะมีกลิ่นแรงหน่อยเนาะ แช่น้ำเกลือไว้1คืนเนี่ยถือว่าดีมากๆค่ะ เราก็จะเอาไปล้างน้ำกันนะคะ นี่ค่ะล้างเอาน้ำเกลือออกก่อนเนาะแล้วก็บีบให้สะเด็ดน้ำเลยนะคะ เนี่ยค่ะแม่ Namthip ก็จะมาล้างแล้วก็ขยำเอาน้ำเกลือที่เราแช่ค้างคืนนะคะออกสักหน่อยเนาะ 3-4 น้ำเนี่ยค่ะก็พอแล้วเนาะ เนี่ยค่ะล้างแล้วก็ขยำนะคะ เพราะว่าเขาก็เริ่มมีสีแล้วเห็นไหมเริ่มแดงๆแล้วเนาะเริ่มเป็นแล้วพูดง่ายๆว่าเหมือนจะเริ่มเป็นผักดองแล้วนะคะ เนี่ยค่ะพอล้างขยำนี่แล้วก็เทน้ำออกแล้วก็ล้างน้ำใหม่นะคะ เราก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจน ครบ4น้ำนะคะ เนี่ยค่ะล้างให้เขาเริ่มสะอาดเริ่มน้ำใสเลยนะ เนี่ยค่ะเริ่มสะอาดขึ้นละ น้ำเขาก็เริ่มใสแล้วนะคะ เดี๋ยวล้างอีกน้ำหนึ่งก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ อันนี้ก็น้ำที่4แล้วนะคะน้ำสุดท้ายเนาะ อันนี้ก็น้ำที่4นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะบีบเขาออกเป็นก้อนๆนะคะเพื่อที่จะเอาไปแช่ในข้าวเหนียวแล้วก็น้ำที่เราต้มไว้เมื่อกี้นะคะ ขยำเป็นก้อนๆนะคะ เอามาใส่ไว้ ในถาดเนาะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะแม่ Namthip ก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็บีบเป็นก้อนๆเสร็จแล้วนะคะน้ำที่เราต้มไว้ก็มีเกลือมีน้ำตาลนะคะแล้วก็มีน้ำส้มใส่ไปนิดนึงเพื่อที่จะไม่ให้เขาแบบ เกิดอาการแบบเสียนะคะน้ำที่เราไปต้มก่อนก็คือให้เขาสุกก่อนนะคะเขาจะได้แบบดองอยู่นานๆนะน้ำจะได้ไม่ขึ้นฟอง น้ำเขาจะได้แบบใสอยู่ได้นานนะคะ อันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวนะคะที่เรานึ่งสุกแล้วเนาะส่วนอันนี้ก็เป็นน้ำซาวข้าวเหนียวนะคะที่แม่ Namthip พักทิ้งไว้เราก็จะเอามาผสมกับข้าวเหนียวที่เรานึ่งสุกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะเอามาผสมกับข้าวเหนียว เราก็จะเอาไปใส่ในผักเสี้ยนนะคะ เนี่ยค่ะผสมกับน้ำซาวข้าวนะให้เข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปใส่ในผักเสี้ยนนะคะ ผักเสี้ยนที่เราบีบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอามาใส่ในถังนะคะนี่ค่ะก็เป็นถังที่แม่ Namthip ล้างทำความสะอาดแล้วก็เช็ดเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะเอาผักเสี้ยนลงไป เนี่ยค่ะข้าวเหนียวกับน้ำซาวข้าวที่เราผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ คลุก เคล้า ทั้งชั้นล่างชั้นบนเลยนะคะ ใส่ เขาจะได้มีความเปรี้ยวแล้วก็หอม เราก็จะใส่ให้ทั่วๆเลยนะ ตอนนี้เราก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีแล้วนะน้ำเกลือที่เราต้มไว้นะคะเอามาเทใส่เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำที่เราต้มไว้นะคะเขาก็เริ่มเย็นดีแล้วเนาะแต่ว่าเย็นไม่มากนะคะเริ่มอุ่นๆเราก็จะเทใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ผักเสี้ยนดองของเราก็ ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะถ้าเราจะชอบใส่หัวหอมหรือพริกแห้งลงไปวางให้สวยงามอย่างนั้นก็ได้นะคะเทน้ำใส่ลงไปแล้วนะคะเราจะใส่พริกแห้งลงไปก็ได้นะคะเนี่ยค่ะ เพิ่มความสวยงามนะเอาพลาสติกมาแรปแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้3วันก็ทานได้แล้วค่ะ แม่ Namthip ก็จะเอาพลาสติก มา แรปไว้ที่ปาก ถังนะคะเสร็จแล้วก็จะเอาฝาปิดนะคะ เนี่ยค่ะดึงให้ตึงๆนะคะเสร็จแล้วเราก็เอาฝาปิดค่ะ อันนี้เราก็ดองอยู่ในถังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวอีก3วันเรามาเจอกันนะคะตอนนี้ก็4วันผ่านไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาดู ถังผักเสี้ยนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะว่าผักเสี้ยนดองของเราจะรสชาติเป็นแบบไหนนะคะ ผักดองของเราสีสวยมากเลยนะคะ แม่ Namthip ใส่ข้าวเหนียวลงไปด้วยเห็นไหมยังมีเม็ดข้าวเหนียวอยู่เลยนะคะเนี่ย สีสันของผักดองสีแบบ สีสวยมากๆเลยค่ะ น้ำก็ใสเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะ เปรี้ยวเค็มนำนะคะ แล้วก็มีความเผ็ดปะแล่มปะแล่มนิดนึงเพราะว่าแม่ Namthip เอาพริกแห้งใส่ลงไปนะคะ บอกได้เลยว่าอร่อยมากอร่อยกว่าผัก ใบกระเทียมป่าดองนะคะ โอ้ my god ค่ะเดี๋ยวเราจะไปทำน้ำพริกกันนะคะ พอคั่วพริกหอมกระเทียมนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะแกะ เนื้อปลาทูทอดใส่ลงไปนะคะ เราก็จะมาปรุงรส ด้วยน้ำปลาร้าน้ำปลามะนาวนะคะ ถ้าใครชอบผงนัวก็ใส่ไปนะคะ หรือรสดีปรุงรสตามชอบเลยค่ะ ผักดองของแม่ Namthip ก็เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นผักเสี้ยนของฝรั่งนะคะ เอามาดอง รสชาติอร่อยมากๆค่ะ ไม่แพ้ผักเสี้ยนไทยเลยนะคะ